ผมอาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์นะครับผมเดี๋ยว
ให้แบบนี้
ค่อยกลับมาอ่านตามหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูว่าเลิศลักษณ์กับบัวบานจะวาดรูปด้วยกัน จะเป็นยังไงครับ
โอ้คือสั้นแล้วบัดนี้
โอ้ยซ้ำได้ถอนเหรอ
มา
มันได้ถอนเหรอวะ ไอ้ที่มันซ้ำถอน
วาดรูปกับคู่หูครับวันนี้
มันสูง ครับ จับเจ็บเออ บน มา
สุดๆครับวันนี้แบบเรื่องสุดๆ
บน บนสูง โอ้ยแล้วมือมันไปทางไหน เจ็บ เออ
เออ ค่อยๆ
เอา
เอ๊ะไป
โอ้ย โอ้ยลง ลงเออลงโอ้ย
มานี่
เจ็บสูง
ระวังวาดภาพครับ
เจ็บ เออ
อาจจะ
มา คนสูง
อะไรนี่
เอากุหลาบเด้อมานะ
อะ
เอากุหลาบกุหลาบเอ้ยเดี๋ยวประทัดได้บอก กุหลาบกุหลาบ
ครับพี่หนูสวัสดีครับ
อนาคตวันพุธ
มา แพท
นี่ตอนนี้พี่บัวบานก็กำลังวาดภาพไปแล้วนะครับ
แพทไปตั้งคน โอ้ยล่ะเอ้ย คนสูงเจ็บ
บัวบานกำลังวาดต้นไม้นะครับ
เอาเจ็บ
จะเหมือนต้นไม้ครับ
เออเจ็บ ตรงกลางนั่นเอา
โอ้ย
เจ็บ
ประมาณวาดภาพนะครับ
เจ็บอ่ะ มา
เอาแต่คอออกก็ตัด
คน เออเฮาเฮา
อะ
โอ้ย
ตามลง
โอ้ยเออตามลงโอ้ยเออเฮา เอามาปะก่อนมานี่มา
ไปปะ ตายแล้วปะอีปะได้บ่ล่ะ
เก่งมากลูกเก่งมากลูก
โอ้ยมาลองมาดูเนาะนะ
แค่นะ
ลงมาจะรู้เนี่ยบนสูงนะ
ไป
โอ้ประมาณว่า
ครับเอาเอ
แค่คิดนี่ก็หล่อแล้ว
้ย งามเลยนี่งามเลยนี่
แค่วาดนี่ก็
จ้า
ว่าบ่งามเด้อนี่ เออ ฮะเออถอย
ชอบมันมา
สวัสดีครับพี่เมย์จ๋าสวัสดีครับ
สูงโพดพอ เจ็บ
สวัสดีครับพี่ชวีวันนะครับ
เจ็บ
สวัสดี FC 20 กว่าท่านนะครับ
เออ แจะเออ
ต้นไม้นี่เยอะมากเลยต้นไม้
เนี่ยครับวาดภาพคู่หูวาดภาพ
ปะเออ เออ
กระดาษแผ่นเดียววาดด้วยกันนะครับนี่
เออ เออเอาอย่าปีนมาสูงมาหลายเจ็บเจ็บมาเจ็บสูง เจ็บจับ
โอ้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 
เจ็บ เจ็บ เออมา เออโอ้ยเอากันเอา
โอ้
ตีเออ
มันคือศิลปะ
ตี ตี
เป็นขา
ปึ๊บปึ๊บ
บนเก็บ บนสูง
เก่งมากลูกเก่งมากลูก
บนสูงนะเก็บบนสูงเก็บ จับไว้ ตี
เก่งมากลูกเก่งมากลูก
จับ
จ้ะ
มา
วันนี้ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
บนสูงตี
ครับ ครับ ครับครับ
จับ
ครับ
เอ้ยเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
เดี๋ยวไม่แบบ
ครับ ครับ
เตะ
บนครับ
บนสูง
ครับ
มา
มาดูครับ
เดี๋ยวดู
มาเลิศ
รูปนี้จะเป็นอะไรครับ
แม่จับกล้องให้น้อง
บาตาบอ
คืออย่างนั้น <laughs> งานหยาบอีกแล้วไหม
สวัสดีค่ะดูศิลปินบัวบานวาดรูปมีเต้นเบาๆ
ศิลปินเดียวด้วยนี่โอ้
ไปด้วย
ศิลปินคู่ อันนี้ต้นนั้นดอก
ศิลปินคู่
เอา มาแล้วไปเข้า ตั้งสี
เดี๋ยวรอถ่ายรูปทีล่ะ
เฮ้ยเลือดรักมาแล้วครับโอ้โหหนุ่มหมวกแดง
ละ
เอานี่ไป ไปมา
เฮ้ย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 อย่ามานะ
ไปมานี่
ยก
อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
เดินเดิน
ไปมานี่
เลิศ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 
เดินมานี่มา
เดิน
เลิศอย่าเลิศ
เดินมานี่
เลิศเลิศเลิศ
อาทิตย์ไหน
ฮะ
กินฟูสิ
เอาสียังไงสีแดงบ่
เลิศ
กินฟูกัน
นี่บ่
นี่
นี่บ่
นี่
นี่น้อยๆแล้วก็ ข้างบนอันนี้ไหม ว่าจะจับปะหนึ่งแล้วก็ว่าสีแสกแสกแสก
เดินนะ
ว่าจะวาดภูเขา
เลิศอย่าเลิศเลิศอย่าเลิศ เลิศอย่าเลิศ
รุ่นเลิศลักษณ์บังกล้อง
สูงสูง ตรงกลางเนี่ยมาตรงนี้
เลิศอย่าเลิศอย่าเลิศ
ไปทางซ้ายก่อนทางซ้ายก่อนนะ
ตรงนี้
จำปะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แอบ แอบ
สามดอก
แอบ
สามดอก
แอบ แอบนี่ดิ แอบ แอบนี่ดิ แอบนี่ดิ แอบมือแอบนี่ดิ แอบ แอบนี่ดิ
อืม
แอบ แอบนี่ดิแอบ
อืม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 
แอบ นั่นแหละแอบแอบอีกนั่นแหละแอบ
อืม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 
แอบ
อืม
แอบนี่ดิ
เอองามแล้วเว้ย
อืมอืม
แอบดีๆ
งามเดี๋ยวพอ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 
แอบแอบ
พอแล้วดอกกุหลาบแล้วไหม
แอบ
มันแบบเป็นเกม
ปะเอา
โอ้ขี้ดื้อ
เอา
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
เอา
แม่บัวนะ
อารมณ์ศิลปินดีเลยพี่น้อง ที่เขากินมาบ้าง คือมันสั้นๆ
มาบัว
แต่มันบ่ได้ถอน
ลามา มาท่านกินมา
ไอ้สิ่งมันต้องหา ไอ้สิ่งมันต้องหา สวนต้องสอน
มานี่ นะ เฮ้ยมาลงมา
อื
มา ทางนี้โอ้ทางพี่บน
ม
บน
อืม
ดอกบนสีแดงเด้อ
บน
คนหนึ่งวาดต้นเนาะ คนหนึ่งวาดไอ้
บังกล้อง
ดอก
วันนี้เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวอยู่ไกลจีล่ะ
เดี๋ยวได้
อย่าลืมลายเส้นสองโตเด้อ
บอกก็เอาตึงแม่ล่ะ หัวหน้า
แอบแอบ
คืนนี้คืนนี้
แอบ
คืนนี้
เอาเอา
แล้วมึงสิเต้
แอบเออแอบแอบนี่ดิแอบนี่ดิดูแอบนี่เออนั่นแหละแอบ
เออ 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 เออเฮ้ย
แอบเออ
เออวาด
เออ
นั่นแหละแอบ
ขึ้นไป
เออโอ้ยเลย
โอ้ย คิดตะลึงได้แต่เออแอบเออแอบนี่ดิ
เออ เออ
พอแล้ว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 
เออ
เออนั่นแหละเอาปะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาตึงเอาตึง
ปะเออ
เออ
เอาตึงเอาตึง
เออนั่นแหละเออ ทำ
เออ
เอา
เรื่องสีแดง
เออข้างตึงสีแดง
เอา
ไป เอา
ของศิลปินเขาบรรจงช่วยกันนะครับ
จุ่มไม่เบิดเลยจัง ปลาปลาแล้วก็จุ่มไม่ไหม
FC จะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ อุ้ยไม่ได้หาวะ อ๋อ
เออไปทำมันนี้มึงทำ แตะสองเทือพ่อ
ของอันนี้ของบัวบานนะครับ ชุดสีของบัวบาน
ตั้งตึง
คู่หูดูโอจริง
แต่ว่ามีแปลงแปลงวาดบัวบาน
คู่หูดูโอศิลปินจริง ๆมีเต้นเบาๆวาดรูป
แตงท่านในเฮ็ดดีอยู่ เออ เออ
แอบ
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ซ้ายซ้ายแน่
เออ
แอบเฮ้ยเยอะเยอะเยอะแอบเออแอบ
เฮ้ย ซ้ายซ้ายซ้ายมันนะ
เออเออเออ
เออ
เฮ้ย
แต่นี่เด้อโอ้คือจะป้าเนี่ยลูกใจเย็น
อุ้ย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 
เออเออ
ใจเย็น
อุ้ย
ใจเย็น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 ลูกใจเย็น
เออ
ใจเย็นเลิศแอบเออแอบเออแอบ
เออ
แอบ
ซ้ายไหมซ้ายไหม
เออ เออ
แอบ
อ
ใครอยากได้ใครอยากได้บอีกมานะใครอยากได้
พอแล้วพอแล้ว
เออเดี๋ยวละปะโอ้สูงบนบน
พอแล้ว
ใครอยากได้ครับ
เดี๋ยว
เออเออ
FC
เดี๋ยวเอา
นะครับจัดให้ได้รับเลยครับ
ใส่ลายเส้นน้ำ ลายเส้นลายเส้น
ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่
เดี๋ยวเอาบวก
ข้างล่างนี่
ฮะ
ต่อคุณ
ข้างล่างเอาสียังเอาสีเหลืองก็แล้ว
อืม
เหลืองอ่ะ เป็นปัญหาตึ๊ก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 โอ้มือไปได้อยู่
อืม อืม
แต่มือสั่งไปไหม
อืม
มือคนไปได้อยู่แล้ว
อืม
ไปตึ๊ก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 
ผมดู ผมดู TikTok อันนี้อยู่เดี๋ยวนะ TikTok สมัย พายบัวไปเล่นที่ แม่น้ำนะดูนะครับเนี่ย
มันสูง เอา เดี๋ยวกินก่อน เอา
เออถ้าเกิดใช่ไหมเขาช่วยหน่อย
ทำไมต้องกินนะ
เอา
เออ
มันตึงนะ ค่อยเออพอแล้ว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 นะปู
ได้
เออพอพอ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เอ้า
ตามมา
หมดเลยวันนี้ หมดแล้ว
ลายเส้นลายเส้นบัดนี้
เดี๋ยวเอาลายเส้นก่อนให้ลายเส้นสียังไง
ดียังไงได้
สีน้ำเงินดีกว่าเทียบสีเลยเอาบัวมาก่อน
เฮ้ย
มาละมาละมา
จะไปขี่ชื่นใจนะครับเนี่ย ชื่นใจใส่หมวกรอแล้วผมจะเป็นคนที่ขี่ชื่นใจ
มามา อันนี้
อย่าเด้อเลิศลักษณ์อย่าเด้อเลิศลักษณ์เอ้ย
มามา
เลิศลักษณ์เอ้ย ดูใกล้ๆหน่อย
เอาเลยเอา
ชื่อภาพบัวชนะเลิศครับ
เอาเทิงเด้อมึง
บัวเลิศชื่อภาพบัวเลิศ
เจ้ากับละ มึงตั้งใส่นะกูทำ สียังสีน้ำเงินบ่
ว่าสวยจริงๆว่าพอ
บัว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 บังกล่องเขาแล้วมา เอา เอา
แล้วก็รูปนี้นะครับที่นักข่าวเขาขอไปลงนะครับ
สายเด้อสายอู้สายบ่สาย
ได้จริง
นักข่าวขอไปลง
เอาทางสายเด้อ
นี่ของก็จะเป็น TikTok ของ
จุก เอาลง
FC ทำไว้นะ
มานี่
แต่ TikTok ของเราเองก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้
เอา
มีข่าวตัวนี้
เรียบร้อยเต็มหนาวบ่เอานี่
อยากได้เลยได้เลย
เอา
ใช่
เอาจุบ
เออ
จุบเป็นปะมึง
คน
ยังไม่มีใครจองครับ
จุบตึงตึงตึงเออ
จบ
จุบ
จบดีๆจบดีๆเฮ็
ชี้ไอ
ไม่มีใครจองรูปนี้
ดมือดีๆเฮ็ดมือดีๆเด้อเลิก
อยากได้ก็
จบ
ทักเข้ามาได้ที่เพจนะ
จบ จบ
เออ
เออจำไว้
ล่างล่างล่างเอาไปพูด
เขาเซ็นชื่ออยู่
มา หลังลง
เป็นสีที่สามารถล้างออกได้ครับเป็นสีที่ปลอดภัยครับ
ไปหลังเลย ไปนำกันเด้อ
ก็ผมซื้อมานะครับคนที่เขาเรียนเนี่ย
ไปนำกันเด้อ ปะ
เราสามารถเวลาเราเห็นรูปเขาประท้วงอะไรกันสีที่เขาประจานหน้าของเรา
เป่าเป่าเป่า บอบ
พี่จะให้2,000โอเคครับจัดกันเลยครับผม
อุ้ยรุดแล้ว
ผมก็ทักเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับผม
มันสูง เอา หมด
รับทราบ
ปะ
โอ้โห
มันสูง
เฮ้ย มายังไงอีกนี่
บนสูงจุบ
เฮ้ย
จุ๊บ
เข้ายัง โอ้ยหมดแล้วยาผม
จุ๊บ จุ๊บ เออนี่บัวมาแล้ว มา
เขาประทับตากันแล้ว เขาประทับตา
ล้างหน้าแบบนี้
เพจอันไหนคะ เอางี้เลยครับพี่นันครับ 087 874 2233 ครับ
มา
เบอร์ด้วยเบอร์ด้วย อีกเบอร์หนึ่งก็ 064 082 223 เอา
นี่มา
อันนี้ว่าเสร็จแล้ว1 2 3 4 5อันนี้เป็นรูปที่6มั้ง ของบัวบานกับเลิศรักวาดเลย งั้นผมจะพาพี่เสือไปเล่น งามมาก งามงามงาม อันนี้ เป็นรูปดอกทิวลิปนะ ที่ไม่มีลายสีที่มีลายสีนะ เป็นรูปดอกทิวลิป อันนี้ต้นทิวลิป อันนี้ดอกทิวลิปนะฮะ
มานี่มา
สีชมพูดอกสีแดงแล้วก็ดอกสีเหลือง สมเด็จพระ
อะไรครับเนี่ยมาถึงก็มาช่วยเราเลย
วัดระฆัง 9 ชั้น ดูครับศิลปินหนุ่นเขาวาดดอกเลยอ๋อเขาวาดดอกใช่ไหม
เนี่ยครับ
อันนี้ข้างบนนี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะ9ชั้น
เนี่ยครับผมดูครับ
สวยงามมากศิลปินนี่คือใครนะเลิศลักษณ์กับบัวบาน
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โหทำการ featuring กันนะ เป็นภาพที่สวยมาก
เนี่ยครับ ภาพเลิศลักษณ์กับบัวบานครับ
งั้นขอ ID ไลน์พี่ก็ได้ สวยมากสวยมาก
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
รู้ว่า
เดี๋ยวเราพาเลิศลักษณ์กลับบ้านกันครับ
อุ้ยไอ้หน้าเลื่อนลักนี่มันหน้าโหดจริงเลยรูปนี้จะไปอยู่บ้านใครนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะไป
ไป
กับบัวบาน
เดี๋ยวเราจะได้พา พี่เสือ เดี๋ยวเราจะได้พาพี่เสือไป ขี่ชื่นใจครับผม ขอบคุณครับ